ดิ้นรนจนเฮือกสุดท้าย จะเรียกได้ว่าผีจ่อปากมาพูดก็ได้ของนายฮุนเซนหินโบราณคือ 1. ไม่มีความรู้จริงต่อการปกครองราชอาณาจักรไทย 2. ใส่ร้ายป้ายสีพูดความเท็จต่อประชาชนของตนเอง คืองานถนัดของฮุนเซน และ 3. ความจนตรอกของตนเองที่เริ่มรู้ว่าตนเองและตระกูลของตนกำลังเผชิญต่อการเสื่อมศรัทธาลงของประชาชนในประเทศตนเองเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การออกมาพูดต่อหน้าแรงงานเขมรกว่า 17,000 คนในประเทศตนเอง แต่ก็หนีไม่พ้นปากที่คอยเสี้ยมประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ในขณะที่ตนเองกำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งเช่นกัน แต่ก็เริ่มหวาดกลัวต่อข่าวการกลับมาของนายสมรังสี จนขี้หดตดหายและทำให้ประสาทเสียไปหมด การหวาดกลัวต่อนโยบายของรัฐบาลใหม่ก็คือ การผลักดันแรงงานต่างชาติจำนวนมากที่เข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย ให้ออกจากราชอาณาจักรไทยของฮุนเซน และแน่นอนว่าเป้าหมายหลักที่รัฐบาลชุดใหม่จะเร่งรีบดำเนินการนั้นก็คือ แรงงานผิดกฎหมายจากประเทศเขมรที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่มีมากเกือบ 2 ล้านคน แต่ฮุนเซนกลับพูดเสี้ยมให้ข่าวว่า รัฐบาลจะผลักดันแรงงานทั้งเขมร ลาว และเมียนมาออกไปหมดประเทศ นั่นย่อมส่งผลเสียต่อภาคธุรกิจของประเทศไทยเอง รวมถึงการต่อต้านจากผู้นำ3ประเทศคือเขมร ลาว และเมียนมา จะต้องไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทย แต่ฮุนเซนไม่ยอมพูดความจริงว่า แรงงานเถื่อนเขมรเกือบ 2 ล้านคนนั้น มีแรงงานเถื่อนถึง 20% ที่เข้าประเทศไทยแบบผิดกฎหมายนั้น คือมาขอทานและสร้างความเสื่อมเสียต่อภาคการท่องเที่ยว และองค์กรพระพุทธศาสนาของไทย ที่มีพระเขมรขอทานปลอมออกเรี่ยไรเงินชาวบ้าน จนทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสื่อมเสียไปหมด และอีก 50% เป็นแรงงานเถื่อนที่มาออกลูกออกหลานแพร่พันธุ์กันในประเทศไทย ที่มีทั้งแม่บ้านพ่อบ้านวัยรุ่นและเด็กเล็กๆ ที่ไม่มีงานทำแต่คิดจะมาปลูกเพิงบ้านพักอาศัยในประเทศไทยแบบถาวร อีก 20% เป็นแรงงานเถื่อนที่ไม่ค่อยต่อพาสปอร์ตในการทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย จะมีเพียงแค่แรงงานเขมรที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องอยู่เพียงแค่ 10% เท่านั้น เรื่องนี้จึงชี้ให้เห็นว่า ความเป็นผู้นำเขมรของฮุนเซนบ่งบอกให้รู้ว่า เป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่ำมาก ไม่เคยคิดใส่ใจต่อคุณภาพความเป็นอยู่ของคนในชาติตนเอง ไม่เคยคิดส่งเสริมแรงงานในชาติ ให้เข้ามาทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายของประเทศอื่นเขา ใช้แต่ปากพูดพล่อยๆไปเรื่อย และชอบโยนความผิดให้คนอื่นอยู่เสมอ แถมยังมีหน้ามาบอกแรงงานของตนเองอีกว่า ไม่เหมือนรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่สามารถทำให้แรงงานเถื่อนจำนวนมาก ให้กลายมาเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยได้ นั่นก็เท่ากับว่าฮุนเซนออกมาพูดเองว่ารัฐบาลของลุงตู่คือต้นเหตุของปัญหาทำให้มีแรงงานเขมรเถื่อนพวกนี้อยู่จนล้นประเทศไทย และได้สร้างปัญหาที่กระทบต่อสังคมไทยอย่างรุนแรงมาหลายปีหรือไม่ แรงงานเถื่อนเขมรจำนวนมากมีมานานหลายสมัยของรัฐบาลไทยแล้ว ก็เป็นเพราะพากันไปหลงเชื่อลมปากของฮุนเซนกันมาก จนนำพาประเทศของเราให้เกิดแรงงานเถื่อนชาวเขมรล้นประเทศเกือบ 2 ล้านคนในปัจจุบันนี้ แทนที่จะส่งเสริมแรงงานของชาติตนเอง ให้ไปทำงานต่างประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนเมียนมากับสปป.ลาว แต่ทะลึ่งไม่คิดทำ มีแต่เสนอหน้ามาพูดแต่คำโกหก และปัดความรับผิดชอบของตนเอง และทำตัวเป็นแบบอย่างของขอทานกับประเทศต่างๆ จนเคยตัว พอรัฐบาลใหม่เขาจะเอาจริงและกวาดล้างประเทศชาติเขาให้สะอาด ก็ทำตัวเป็นเหมือนหนูสกปรกที่ออกมาร้องโหยหวน และคิดแต่จะยืมมือผู้นำประเทศอื่นมาเสี้ยมให้เขาไม่ชอบรัฐบาลใหม่ของประเทศไทย และหน้าด้านหน้ามึนไปวิจารณ์และก้าวก่ายการเมืองของประเทศที่เคยปกครองประเทศของตนเองมากว่า 500 ปี ตรรกะแห่งความไม่รู้ของฮุนเซนหินโบราณก็คือ การตั้งรัฐบาลไทย ไม่ใช่การต้องมีเสียงถึงกว่า 376 เสียงนะ ถึงจะเป็นรัฐบาลได้ ไปเอาสมองส่วนไหนคิด 376 เสียง คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ต่อให้เขาโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ผ่าน เขาก็ยังมีพรรคอันดับสองที่ต้องทำการโหวตต่อไป และสุดท้ายเขาก็ตั้งรัฐบาลได้เหมือนเดิม จากพรรคร่วมหน้าเดิมๆ และก็ดำเนินนโยบายขับไล่แรงงานเถื่อนเขมรทั้งหมดออกจากราชอาณาจักรไทยเหมือนเดิม ฮุนเซนไม่เคยรู้ความจริงเลยว่า ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน แรงงานจากสปป.ลาว คือแรงงานที่เข้าประเทศไทยแบบถูกกฎหมายมากที่สุด กล่าวคือ ประเทศไทยมีกฎหมายพิเศษที่เอื้อประโยชน์ต่อคนในสปป.ลาว ให้สามารถเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ง่ายมาก มาตั้งแต่ยุคของท่านผู้นำที่ชื่อไกรสร พรหมวิหาร กล่าวคือ คนในสปป.ลาวในอดีตมีจำนวนน้อยมากที่เลือกจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แต่เลือกที่จะทำงานในเขตจังหวัดที่มีพรมแดนติดกันมากที่สุด และประเทศไทยก็อำนวยความสะดวกให้แรงงานจากสปป.ลาว ให้แค่ไปประทับตราลงในพาสปอร์ตเดินทาง ก็สามารถต่ออายุการทำงานในประเทศไทยได้ทันที แต่เมื่อมาถึงปัจจุบันพบว่ามีแรงงานจากสปป.ลาวจำนวนมาก ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็เพียงแค่ยื่นเอกสารให้ถูกต้อง และนับอายุวันหมดการทำงาน ก็แค่ไปประทับตราพาสปอร์ตให้สามารถทำงานต่อได้ และมีหน่วยงานของรัฐบาลมากมายที่คอยอำนวยความสะดวกให้แรงงานสปป.ลาว นี่คือข้อแตกต่างจากแรงงานเขมร คือ ไม่เคยสนใจเลยว่าพาสปอร์ตของตนหมดอายุลงแล้ว แต่ไม่เคยไปต่อพาสปอร์ตใหม่ เพื่อเข้าไปทำงานให้ถูกต้อง แต่กลับไม่สนใจแล้วยังทะลึ่งหน้ามึนมาออกลูกแพร่พันธุ์กันเต็มประเทศไทยอีก นี่คือสิ่งที่ฮุนเซนไม่เคยสนใจ และไม่เคยคิดจะเอาใจใส่ต่อคนในชาติของตนเอง และมาดูเรื่องแรงงานเมียนมากันบ้างนะคะ จะถูกแบ่งเป็น 2 ปัจจัยคือ แรงงานจากเมียนมาเป็นกลุ่มแรงงานพิเศษคือ เป็นแรงงานที่มาทดแทนแรงงานไทย ที่แรงงานไทยไม่ทำงานนั้นๆ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมหนัก การทำงานในที่สูงและเสี่ยง การประมงและการก่อสร้างที่มีฝีมือทักษะและไม่มีฝีมือ กรณีนี้แรงงานเหล่านี้สามารถไปต่อพาสปอร์ตได้เลยที่สถานทูตเมียนมาไม่ต้องกลับบ้าน ต่างกันอีกกับแรงงานเถื่อนของเขมรที่ไม่รู้แม้กระทั่งการติดต่อสถานทูตของตนเอง แถมมีด่านติดชายแดนไทยอยู่มากมาย แต่ไม่เคยสนใจที่จะไปต่อพาสปอร์ตให้มันถูกต้อง นี่คือสาเหตุการเรียนหนังสือมาน้อย และผู้นำอย่างฮุนเซนไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้ เรียกได้ว่านิสัยผู้นำเป็นแบบไหน นิสัยของประชาชนชาตินั้นก็เป็นเหมือนผู้นำของตนเอง และเอานิสัยของผู้นำตนเองมาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศอื่นๆกันจนวุ่นวายไปหมด แรงงานจากเมียนมาในสภาวะที่ประเทศไม่สงบและมีปัญหาทางการเมือง ผู้ประกอบการสามารถยื่นเรื่องขอต่ออายุการทำงานของแรงงานในเขตพื้นที่นั้นได้เลย กฎระเบียบเขามีไว้ให้ทำ แต่คนเขมรไม่เคยทำตามระเบียบ จึงต่างจากแรงงานสปป.ลาวและแรงงานจากเมียนมา เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานไทยเท่านั้น ก็เข้าเมืองโดยถูกต้องแล้ว และมีสิทธิ์ในเรื่องการดูแลสุขภาพอนามัยและการสาธารณสุขตามกฎหมายคุ้มครองของกรมสวัสดิการแรงงานต่างชาติในทันที แต่ไอ้พวกแรงงานเถื่อนเกือบ 2 ล้านคน ไม่ได้เข้าสู่กรมคุ้มครองแรงงานต่างชาติ คนจำนวนมากพวกนี้จึงเป็นกลุ่มที่มาสร้างปัญหาหนักให้กับประเทศไทย ทั้งมาเบียดบังภาษีของคนไทย ในค่าดูแลพยาบาล แค่ทำหน้าที่สงสารและเวทนาเหมือนพวกขอทาน ก็ได้ทานจากองค์กรคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และสหประชาชาติหรือ UN แต่สร้างปัญหาหนักและเป็นภาระให้กับประเทศอื่นเขา แต่มันไม่ได้เข้าข่ายเป็นแรงงานที่เกิดจากภัยสงครามในประเทศของตนเอง แต่มันเป็นแรงงานเถื่อนที่จงใจเข้าประเทศที่ผิดกฎหมาย ถามว่าฮุนเซนหินโบราณรู้กฎหมายในข้อนี้ไหม ตอบแทนเลยว่ารู้ แต่เพราะเคยขอทานได้จากองค์กรต่างๆมามากมายจนเคยตัว เลยแนะนำประชาชนของตนเอง ให้ขอทานในทุกเรื่องเหมือนตนเอง และก็ใช้นิสัยเห็นแก่ตัวเหมือนผู้นำของตนเองไม่ผิดเพี้ยนสักเรื่อง แล้วยังมีหน้าชวนให้ผู้นำสปป.ลาวกับผู้นำเมียนมาเข้าข้างตนเองอีก ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่านโยบายของรัฐบาลใหม่นั้น เขาพุ่งเป้าไปที่แรงงานเถื่อนเขมรเกือบ 2 ล้านคน ที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย มายาวนานมาก ต้องถึงเวลาส่งกลับประเทศเขมรให้หมด และฮุนเซนควรจำไว้ว่า ราชอาณาจักรไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อำนาจการปกครองของปวงชนชาวไทย หากแรงงานเถื่อนเขมรที่มาออกลูกแพร่พันธุ์กันจำนวนมากในราชอาณาจักรไทย และได้มาสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนในประเทศของเขา หน้าที่ของรัฐบาลต้องรีบดำเนินการจัดการแรงงานเถื่อนเหล่านี้ให้เสร็จเรียบร้อย ตามที่ประชาชนเขาขอร้องมา ไม่ใช่อำนาจของรัฐบาลหน้าไหนตามที่ฮุนเซนพูด จะมีอำนาจถึงขนาดเปลี่ยนกฎหมายให้ปกป้องดูแลแรงงานเถื่อนเขมรที่มีจำนวนมากเกือบ 2 ล้านคน ให้มาพักอาศัยในราชอาณาจักรไทยได้แบบสุขสบายและถาวรได้ และอย่าเอาตรรกะแนวคิดของตนเอง มาก้าวล่วงต่ออำนาจการปกครองของราชอาณาจักรไทยโดยเด็ดขาด เพราะไทยต่างจากเขมรมาก เพราะเขมรโดยฮุนเซนเอง เป็นผู้ลงนามให้คนเวียดนามสามารถเข้ามาทำกินในเขมรได้อย่างเสรี จากการที่ตนเองเป็นคนเสนอให้เวียดนามเข้ามาช่วยปราบเขมรแดง จนทำให้คนเวียดนามเกิดขึ้นจำนวนมากในแผ่นดินเขมร และเป็นเจ้าของกิจการโรงงานจำนวนมากในเขมร และให้งานคนเขมรได้มีงานทำ แต่มีเขมรกลุ่มหนึ่งที่ขี้เกียจ เลยพาผู้คนหลบหนีเข้ามาขอทานในประเทศไทย และออกลูกออกหลานเต็มไปหมด และก่อความวุ่นวายทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายกันหมด และสิ่งที่ฮุนเซนออกมาพูดต่อหน้าแรงงานเขมรกว่า 17,000 คนนั้น ก็ควรจะพูดความจริงว่า ไม่มีแรงงานเถื่อนเขมรคนไหนเลย ที่พักและหลบหนีอยู่ในราชอาณาจักรไทย และไปเป็นแรงงานที่สร้างให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีแต่ชุมชนขอทานเขมรเต็มประเทศไทยทั้งนั้น ที่มาสร้างแต่ความวุ่นวายและความเสื่อมเสียให้ประเทศอื่นเขา และถึงเวลาแล้วที่แรงงานเถื่อนเขมรจำนวนมากทั้งหมด จะได้กลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง และไปสร้างชุมชนขอทานที่เฝ้าหินโบราณกันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ